สวัสดีครับนี่มาพบอีกหนึ่งเมนู แกงปลาสังวาสแกงปลาแม่น้ำครับมะเขือพวง มาดูกันเลยปลาสังวาสปลาครับปลาสวายอ่ะแต่ตัวเล็กๆเล็กๆโตไม่ใหญ่มากโตเต็มที่ก็ตัวนิดเดียวครับผม นี่ครับ ปลาสังวาสปลาแม่น้ำ เราแกงทั้งตัวเลยนะฮะ ใส่น้ำมันลงไป พริกแกงนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ตามใจเราเลย นะฮะ ใส่ครึ่งหนึ่ง ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ แล้วก็น้ำปลาเลยฮะ ตัดน้ำตาลนะครับบางคนไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องตัดครับหมด ที่บ้านผมเนี่ยเขาชอบกันแต่ผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกตัดหวานนะแต่ทำตามใจคนกินเนาะ ผงปรุงรสนะครับ1ช้อนชา โรยหอมหมดนะครับ หอมได้ที่เราใส่ปลาไปนะฮะ ใส่ไปเลย กลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ เราจะไม่คนบ่อยนะนี่ ไม่คนบ่อยนะ ปล่อยเขาลงไปอย่างนี้เลย เราก็จะใส่น้ำ ต้มสุกหรือน้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้นะฮะ ใส่ให้ท่วมปลามานิดนึงจะแกงแบบคลุกคลิกอ่ะ แกงแบบคลุกคลิก นะครับ เราก็จะรอเขา เดือดแป๊บนึงนะครับรอเขาเดือด สักครู่หนึ่ง เมนูนี้ทำทานง่ายๆครับแกงก็แกงไม่ติดเหมือนแกงทั่วไปที่อื่นทำยังไงคงจะไม่แตกต่างกันนะฮะแต่จะเป็นภาคเป็นอะไรอย่างนี้ ในภาคอื่นก็จะใส่ พวกถ้าเป็นทางใต้ก็จะใส่ขมิ้นอะไรอย่างนี้ ภาคเหนือจะเป็นแบบพริกแกงของเขาอะไรเงี้ย อันนี้แบบภาคกลางครับผมทำรวมๆอาหาร พอเขาเดือดสักแป๊บนึงเนี่ย มะเขือพวงเนี่ยบางคนชอบสุกมากไม่ชอบสุกมากแล้วแต่ ถ้าไม่ชอบสุกมากจะใส่ตอนหลังปลาใกล้สุกแต่นี่ก็ปลาเขาเดี๋ยวเนื้อปลาสุกง่ายนะ ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ผมชอบสุกๆผมก็จะใส่ลงไปก่อน เพราะมะเขือพวงมันแข็งนะสุกยาก ทำง่ายๆสไตล์ครัวแบบเบิร์ดๆนะครับผมทำกินง่ายๆเราไม่ อะไรมากแบบลูกทุ่งไง ที่ใช้มือยงมือหยิบมันก็ตามถนัดของเรา ไม่คนนะเราจะไม่คนเลย ปล่อยเขาสุกเองแต่ปลามันจะคาว ใบกะเพรานี่ใส่ทีหลัง ทำตามง่ายๆครับ ทางช่อง YouTube เนี่ยมีการทำอาหารเยอะแยะมากมาย เลือกดูเอาครับผม แต่ผมนี่ก็แบบง่ายๆ <laughs> สไตล์ แบบนึง ปลากระสุกง่ายอยู่นะ เริ่มใกล้จะสุกละ ทางหวดอีกหน่อยแกงแบบคลุกคลิกน้ำน้อยๆ เพราะตัวเขาบางไงปลาเนี่ยตัวเขาบางแล้วเนื้อปลาจะสุกง่าย เป็นเนื้อนิ่มนะครับปลาสังวาสตระกูลเดียวพวกปลาสวายปลาเทโพเทพาแต่ตัวเขาเล็กนิดเดียวเองตัวเต็มที่กับตัวไม่โตเต็มที่กับ2 นิ้วแค่นี้ แต่เนื้อเขาจะอร่อยรสชาติหวานนะครับปลาแม่น้ำ โอเคครับน่าจะได้ที่แล้วฮะใกล้แล้ว แป๊บนึง ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมน้ำหน่อยนะ รสชาติเป็นยังไง เริ่มดีละ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะ ใส่แป๊บเดียวใบกะเพรา พอให้ว่าสลดก็ใช้ได้ละ นี่ครับ เราก็จะตักใส่จานกันเลย พร้อมเสิร์ฟ สุกง่ายๆครับปลาคนนี้ อย่าไปนานๆนะครับเดี๋ยวเนื้อเขาจะเละ เนี่ยครับ ปลาสังวาส ปลาแม่น้ำ เนี่ยครับ นี่จะตักไปให้ ย่าให้ยายมั่งนี่จะเป็นลักษณะนี้ แกงปลาสังวาสมะเขือพวงเป็นไง ดุ๋ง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 โอเคครับขอจบรีวิวไปเท่านี้ เดี๋ยวพบกับเมนูใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับ